สวัสดีค่ะ เราจะมาแต่งประโยคภาษาไทยกันนะคะ พอโอมอผม ผม แต่งประโยคง่ายๆนะคะ making the easy sentence Thai sentence นะ พอพาน สระอา พออาพา ดอเด็ก สระอา ดออาดา ผมพาดา สระไอ สระไอ ปอปา ปอปานะคะ ปอปา อันนี้คือปอปา ไป ไป ผมพาดาไป หอหีบ สระอา หา ผมพาดาไปหา หา หาใครดี หาตา ตา is a grandfather and ขอยืมสระอามาตัวหนึ่งนะ My สระอา is borrowed from the above ผมพาดาไปหา ตา ลองอ่านนะคะ พออุมอผม พออาพา ดออาดา ปอไอไป ผมพาดาไป หออาหา ตอ ยืมหน่อยนะคะ ตา ตออาตา ผมพาดาไป หา หา ตา ผมพาดาไป หาตา หาตา อ๋อ ยังไม่ได้อัดเหรอ โอเค The second sentence for today is พอโอมอผม สระไอ สระไอ ปอปา ผมไป ผมไป ทอทหาร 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 สระอะ ทออะทะ ทออะทะ สระเอ สระเอ ลอลิง ลอลิง เล อ่านว่าเร ผมไป ทะเล ผมไป ทะเล พออุมอผม ปอไอไป ทออะทะ สระเอลอลิง ทะเล ทะเล If you want to making this sentence to be the future sentence ผมไปทะเล เราก็จะใส่คำว่า จอจาน จอจาน สระอะ จะ is mean will โอเค จอจานสระอะ พออุมอผม จออะจะ จออะจะ สระไอ ปอปา ปอปา สระไอ ไป ทออะทะ ทออะทะ ลอเอเล ผมจะไปทะเล ผมจะไปทะเล มาฝึกเขียนกันค่ะ บรรทัดนี้ดีนะคะ โฟกัส โฟกัส ผม ผอผึ้ง มอม้า ผม พอโอมอผม พา พอพาน สระอา พออาพา ดอเด็ก สระอา ดออาดา สระไอ ปอปา ปอปาสระไอ อสระไอ ปอปา ไป หอหีบ สระอา หออาหา ตอเต่า สระอา ตออาตา ผม พออุมผม พา ดา ไป หา ตา พออาพาดออาดา หออาหา ตออาตา พออาพา ดออาดา หออาหา ตออาตา The consonant with vowel สระอา พา ดา หา ตา ผม พาดา ไป หาตา And the second one ผม พอมอผม ผม ไป ทอทหาร สระอะ ทะ ลอ สระ สระเอ ลอลิงนะคะ อ่านว่า เล ผมไป ทะเล ลอ เอ เล consonant and สระเอ ผมไปทะเล This vowel is in front of and followed by the consonant. ผมไปทะเล is is the same สระไอ is in front of the vowel, the consonant ผมไปทะเล And when you want to make the sentence to be the future sentence ผม ผม I put the word จะ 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 is will จออะจะ ผมจะ ผมจะ ไป สระไอปอปา ทอทหาร สระอะ and สระเอ ลอลิง ผมจะไปทะเล โอเค ผมพาดาไปหาตา ผมไปทะเล ผมจะไปทะเล